Welcome back สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MA Auto Review วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่อย่าง Mitsubishi Destinator ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็น SUV ทรงตัวถังขนาดกระทัดรัดแบบ เจ็ด ที่นั่งที่เพิ่งเปิดตัวในตลาดอินโดนีเซียและจะขยายสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกกลาง ละตินอเมริกา แอฟริกา และเอเชียใต้รถรุ่นนี้ถูกพัฒนาเพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่าง Xpander Cross และ Montero Sport รองรับครอบครัวที่ Active และต้องการความสะดวกสบายใจบนท้องถนน Destinator มีรูปลักษณ์ภายนอกที่อิงกับแนวคิด Gravity and Dynamism เผยให้เห็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ในด้านความแข็งแกร่งและพลังมีการดีไซน์กระจังหน้าที่ใช้เทคโนโลยี Dynamic Shield พร้อมพื้นผิวทรงลายรังผึ้งซ้อนอยู่ใต้ผิวอะคริลิกใส ให้มิติลึกและดูหรูขึ้นไฟหน้าและไฟท้ายออกแบบในรูปทรงตัวทีที่โดดเด่นช่วยเพิ่มความเป็น SUV ทรงพลังด้านข้างมีเสาหลังคาทึบ Blackout Pillar พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว และซุ้มล้อที่นูนดูปราดเปรียวแต่มีบุคลิกแข็งแกร่ง ส่วนด้านหลังโดดเด่นด้วยแนวคิด Hexaguard Horizon ยกมาจากปาเจโร่ออกแบบอย่างลงตัวทั้งความใช้งานได้จริงและภาพลักษณ์ที่ทรงพลัง สมรรถนะนั้น Destinator ใช้เครื่องยนต์เบนซินอัดเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส สี่ บี สี่สิบ จาก Mitsubishi Eclipse Cross ให้พลังสูงสุดราว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับระบบเกียร์ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้าระบบขับเคลื่อนรวมถึง Active Yaw Control และโหมดขับขี่ ห้า แบบได้แก่ Normal Tarmac แนวสปอร์ต Wet Gravel และ Mud เพื่อให้ตอบโจทย์ทุกสภาพถนนพื้นใต้ท้องมันสูงขึ้นโดยมีระยะจากพื้นถึงตัวรถ สองร้อยสิบสี่ถึงสองร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตร ขึ้นอยู่กับว่ามีการติดตั้งอะไหล่ใต้ท้องหรือไม่ พร้อมมุมเผชิญหน้า ยี่สิบเอ็ด องศา มุมลากตัว ยี่สิบจุดแปด องศา และมุมออก ยี่สิบห้าจุดห้า องศา เข้ามาดูภายในกันบ้าง Destinator มีพื้นที่ใช้งาน เจ็ด ที่นั่ง True Three Row Seating ภายในออกแบบให้ดูพรีเมียมใช้วัสดุนุ่มเกรดสูงมีแดชบอร์ดแนวนอนที่กว้างขวางสื่อถึงความโอ่อ่าด้วยหลังคาซันรูฟพาโนรามิกรุ่นแรกในกลุ่มนี้ เพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งหน้าจอข้อมูลเบื้องหน้าเป็นดิจิทัลขนาด แปด นิ้วสำหรับรุ่นบน และหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Smart Link Display Audio มาพร้อมแสงสว่างบรรยากาศภายในห้องโดยสารปรับสีได้ถึง หกสิบสี่ สีระบบเสียงเป็นยามาฮ่าคุณภาพสูงมีหลายลำโพงแถมซันรูฟพาโนรามิกช่วยให้ความรู้สึกเปิดโล่งน่าชื่นใจ ในแง่ของความยืดหยุ่นเบาะแถว สอง พับได้แบบ สี่สิบ เศษ ยี่สิบ ส่วน สี่สิบ เบาะแถว สาม พับแบบเศษ ห้าสิบ ส่วน ห้าสิบ มีที่วางของหลากหลาย เช่นโต๊ะพับที่หลังเบาะ ช่องเก็บของที่เบาะและช่องเก็บใต้ที่นั่งช่วยให้การพกพาสัมภาระและเดินทางหลายคนสะดวกขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเชื่อมต่อ Mitsubishi Connect ที่ช่วยให้เช็คสถานะรถและควบคุมบางฟังก์ชันผ่านแอปมือถือได้ ด้านความปลอดภัย Destinator มีถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่ง ระบบ Mitsubishi Motor Safety Sensing หรือ Diamond Sense ในอินโดนีเซีย ที่รวมฟังก์ชัน เอ ดี เอ เอส อย่าง Adaptive Cruise Control Forward Collision Mitigation Blind Spot Warning Rear Cross Traffic Alert Automatic High Beam Leading Car Departure Notification และกล้องรอบทิศทาง Multi Around Monitor สรุปภาพรวม Destinator ถือเป็น SUV เจ็ด ที่นั่งที่เป็นตัวเลือกใหม่จาก Mitsubishi ที่ตอบโจทย์ครอบครัวที่มองหารถมีดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะดีและพื้นที่ภายในเยอะโดยเฉพาะในตลาดอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สุดท้ายเรื่องราคาจำหน่ายที่อินโดนีเซีย เริ่มต้นที่ประมาณ สามร้อย ล้านรูเปีย จี แอล เอส กลางๆประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า ล้านรูเปีย Exceed และรุ่น Top Ultimate ราคาประมาณ